สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ ปั๊มแช่สูบน้ำนะครับ ยี่ห้อ daewoo รุ่น คิว เอ อี คิว ดี เอ็กซ์ สามเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ ทำแรงดันน้ำได้นะครับอยู่ที่ หกพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีเชือกมาให้หนึ่งเส้นนะครับ เชือกไว้รัดเข้ากับหูตัวนี้นะครับ เวลายกเครื่องขึ้นจากบ่อนะครับ เราห้ามดึงสายไฟเด็ดขาดเลยนะครับ ให้เอาเชือกรัดแล้วก็ผูกเข้ากับหูจับตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องตรงเครื่องตัวจริงเลย ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ ความเร็วรอบอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบต่อ นาทีนะครับ ส่งน้ำได้สูงนะครับอยู่ที่ สิบสาม เมตรนะครับ แล้วก็ปริมาณน้ำที่ทำได้อยู่ที่ หกพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ขนาดท่ออยู่ที่ หนึ่ง นิ้ว กินไฟอยู่ที่ สามจุดสอง แอมป์นะครับ อ่า ตัวนี้คือขนาดท่อนะครับ ตัวเครื่องจะมาพร้อมกับปลั๊ก พร้อมกับสายไฟนะครับ แล้วก็มีใบคู่มือการใช้งาน อ่า เดี๋ยวหมุนตัวเครื่องให้ดูหน่อย นี่ครับ งานทำออกมาสวยงามนะครับ อ่า เดี๋ยวดูด้านล่างของเครื่องหน่อย นะครับ ตะแกรงด้านล่าง เป็นพลาสติกนะครับ เป็นยาง มีความแข็งแรงแน่นอน โอเค ตัวท่อตัวนี้นะครับ สามารถหมุนออกมาได้นะครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ